الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตนะครับแล้วก็ได้มีความสามารถในการทำอามัลอิบาดะห์มีความสามารถในการถือศีลอดนะครับแล้วก็ละหมาด นะครับเป็นญะมาอะห์ละหมาดตะรอเวียฮ์ละหมาดฟิตรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับให้เราได้อ่านอัลกุรอานให้เราได้มีโอกาสได้บริจาคนะครับบริจาคอาหารเลี้ยงละศีลอดให้กับผู้ที่ถือศีลอด อันนี้ก็เป็น สิ่งที่อ่า อ่าเป็นความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับพวกเราทุกคนนะครับถ้าเราทำด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ทำถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับเราในอัลกุรอานนะครับได้บอกเตือนให้เราได้รับรู้นะถึงเล่ห์กลต่างๆของชัยฏอนนะและสิ่งที่มันได้ชี้นำชักจูงเรานะ เวลาเราดำเนินชีวิตในดุนยาเนี่ยเราจะพบนะครับว่าเราจะพบ เห็นสิ่งต่างๆมากมายบางสิ่งที่เป็นของฮาลาลเป็นฮารอมนะครับเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เรานะเลือกทำในสิ่งที่ฮาลาลนะแต่ว่าชัยฏอนนั้นพยายามกระซิบกระซาบจะดึงเราไปสู่สิ่งที่เป็นฮารอมอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเอาเหตุผลต่างๆมาให้เราได้คิดกระซิบกระซาบเราชักชวนเราสัญญิงสัญญาต่างๆกับเรา อัลลอฮ์บอกยังไงนะครับเกี่ยวกับชัยฏอนนะครับในวันอาคิเราะห์เมื่อทุกอย่างได้ถูกตัดสินไปแล้วเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจริงนะครับในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หยิบยกมาบอกให้เรารู้เพื่อจะได้รู้ รู้ทันเล่ห์กลของชัยฏอนนั่นเองนะครับในซูเราะห์อิบราฮิมนะครับอายะห์ที่หนึ่งอายะห์ที่ยี่สิบสองอัลลอฮ์กล่าวว่า อัลลอฮ์กล่าวไว้นะครับว่าวะกอละชัยฏอนุลัมมากุดิยะลอัมรุนะและชัยฏอนได้กล่าวเมื่องานงานการงานได้ถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วนะเมื่อการงานต่างๆถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วนะใครจะไปสวรรค์ใครจะไปนรกเนี่ย ชัยฏอนมันกล่าวว่ายังไงนะครับมันกล่าวว่าอินนัลลอฮะวะอะดะกุมวะอะดัลฮัก วะวะอัตตุกุมฟะอัคลัฟตุกุมนะ แท้จริงอัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาแก่พวกท่านซึ่ง มันเป็นสัญญาแห่งความจริง นะครับโดยที่สัญญาความจริงนั้นก็คือจะตอบแทนคนที่จงรักภักดีแล้วก็ลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮ์ก็จะให้สัญญาของพวกนั้นเป็นความจริงนี่ชัยฏอนมันพูดเองนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาแก่พวกท่านซึ่งเป็นสัญญาแห่งความจริงนะครับอ่าและวันกล่าวต่อไปนะครับว่าอ่าวะวะอัตตุกุมฟะวะอักลัฟตุกุมนะและฉันได้สัญญาแก่พวกท่านแล้วฉันก็ได้บิดพลิ้วพวกท่านแต่ฉันเนี่ยสัญญากับพวกท่านแต่ฉันบิดพลิ้ว มันไม่เป็นความจริงมันเป็นเรื่องโกหกนะทั้งสิ้นทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วมันก็บอกต่อไปนะครับว่ามาการนาลีอะลัยกุมมินซุลตานินอิลลาอันดะอตุกุม นะ ฉันเนี่ยไม่มีอำนาจใดๆเหนือพวกท่านเลยนะนอกจากฉันได้เรียกร้องพวกท่านนะ ฉันไม่ได้มีอำนาจจะบังคับ อะไรเลยไม่มีอำนาจใดๆเหนือพวกท่านเลยเพียงแต่ฉันได้เรียกร้องพวกท่านกระซิบกระซาบ ชี้ชวนชักชวน ให้หัวใจเราเอ็นเอียง เห็นดีเห็นงามไปกับมันเท่านั้นเองนะครับมันบอกว่านอกจากฉันเรียกร้องพวกท่านแล้วยังไงฟัสตาจับตุ้มลีนะแล้วพวกท่านนั้นก็ตอบสนองฉัน นะพวกท่านก็ตอบสนองฉันเองโดยความยินยอมของพวกท่านฉันไม่ได้บังคับเลย นะฉันเพียงแค่เรียกร้องกระซิบนิดเดียวเท่านั้นเอง ท่านก็ตอบสนองแล้ว นะครับนี่คือชัยฏอนมันพูดนะครับแล้วมันบอกต่อไปยังไงนะครับ อ่าฟลาตะลูมูนีวะลูมูอันฟุสกุมนะดังนั้นพวกท่านเนี่ยอย่าได้มาประณามฉันเลยแต่ถ้าว่าจงประณามตัวพวกท่านเองเถอะ อ่าวันนี้มันบอกวันนั้นบอกว่าพวกท่านอย่ามาด่าว่าฉันเลยนะ จงด่าว่าตัวเองจงประณามตัวเองเถอะ เพราะเราตัวเราเองเนี่ยไปทำตามมันเอง นะ เป็นความผิดของพวกท่านเองที่มาทำตามฉันนะครับ มันก็ตอบบอกต่อไปนะครับว่ามานะบิมุสริคิกุมวะมาอันตุมบิมุสริคียะ นะมันบอกฉันเนี่ยไม่อาจจะร้องทุกข์แทนพวกท่านได้และพวกท่านก็ไม่อาจจะร้องทุกข์แทนฉันได้เพื่อให้พ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือท่านก็ช่วยฉันฉันก็ช่วยท่านไม่ได้ท่านก็ช่วยฉันไม่ได้ในวันนี้ นะครับนะ แล้วบอกต่อไปนะครับว่า <coughs> อินนีกะฟัรตุบิมาอัชรักตุมูนิมินกับลุนะ แท้จริงฉันเนี่ย ได้ปฏิเสธต่อสิ่งที่พวกท่านเนี่ยตั้งฉันให้เป็นภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก่อนนี้ สมัยอยู่ในดุนยาเนี่ยท่านเนี่ยตั้งฉันเป็นภาคีต่ออัลลอฮฺฉันขอปฏิเสธ นะครับเอาตะกรุดเอาอาซิมัตมาใส่นะอ่าไปไป บูชา ชัยฏอนนะเอาชัยฏอนขึ้นมาเป็นเป็นที่พึ่งนะครับพวกที่เล่นเล่นชัยฮัตทั้งหลาย นะวันนั้นชัยฏอนมันจะบอกเลยนะครับว่าอ่า ฉันเนี่ยขอปฏิเสธต่อสิ่งที่พวกท่านเนี่ยตั้งฉันให้เป็นภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อก่อนนี้สมัยที่อยู่ในดุนยาเนี่ยท่านทำแบบนี้ฉันขอปฏิเสธจะไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับอินตัซอลิมีนะละฮุมอาซาบุนอาลีมนะแท้จริงบรรดาผู้กระทำนั้นน่ะสำหรับพวกเขาคือการลงโทษอย่างเจ็บปวด นะ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะครับว่าคนที่อาธรรมคนที่กระทำความชั่วน่ะมันยังไงก็ไม่พ้นน่ะจะต้องถูกอาซาบก็ต้องถูกลงโทษอย่างเจ็บปวดนั่นเองนะ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยกมาบอกให้เราได้รับรู้นะครับว่าในวันนั้นแหละเมื่อการงานถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชัยฏอนมันจะประกาศเลยนะครับว่า แท้จริงที่อัลลอฮ์ได้ส่งสัญญากับพวกท่านน่ะสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นความจริง เป็นความจริงที่จะตอบแทนคนที่เชื่อฟังจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์เนี่ยด้วยสวนสวรรค์แล้วก็จะลงโทษคนที่ฝ่าฝืนคนที่ดื้อรั้นเนี่ยด้วยกับนรกญะฮันนัมนั่นเองนะครับฉันเนี่ยไม่ได้มี อำนาจอะไรที่จะบังคับพวกท่านเลยเพียงแต่เรียกร้องนิดเดียวเนี่ยฟัสตาจับตุ้มลีท่านก็ตอบสนองแล้ว นะ แค่เรียกร้องนิดนึงท่านก็ตอบสนองแล้วไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลยเพราะนั้นอันนี้แหละมันก็พูดความจริงนะมันบอกว่าฟะลาตะลูมูนีวะลูมูอันฟุสกุมดังนั้นพวกท่านอย่ามาด่าว่าอย่ามาประณามฉันเลยจงด่าจงว่าจงประณามตัวพวกท่านเถอะ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงเพราะเราไปทำตามมันเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะอัลลอฮ์บอกเราว่าอินนัชชัยฏอนุอาดูวุนฟัตตะบิอูฮุอาดูวะนะถ้าจริงชัยฏอนนั้นมันเป็นศัตรูของพวกเจ้า พวกเจ้าจงถือว่ามันเป็นศัตรูอย่าอย่าอย่าได้คบมันเป็นมิตรนะครับแล้วก็อย่าได้คล้อยตามเสียงเรียกร้องกระซิบกระซาบของชัยฏอนบางทีเราไม่ตื่นขึ้นละหมาดเนี่ยชัยฏอนบอกรออีกนิดนึงขออีกหน่อยนึง จนเลยเวลาซุบฮี นะครับ หลายๆคนก็เคยเจอประสบเหตุการณ์แบบนี้นะเราก็ต้องพยายามฝึกฝนให้ดีนะครับเราจะอ่านอัลกุรอานชัยฏอนก็พยายามจะดึงพยายามจะเอาสิ่งอื่นนั้นมา มาให้เราหันเหออกไปจากการอ่านอัลกุรอานเราจะ มา ร่วมกันในการละหมาดมาร่วมกันในการศึกษาหาความรู้มันก็พยายามที่จะเอาสิ่งอื่นมาให้เรานั้น เหินห่างไปให้เราหันเหไปทำสิ่งอื่นนั่นเองนะเอาเรื่องดุนยาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะโดยเฉพาะเวลาเราละหมาดเนี่ยตักบีรก็จะพยายามเข้ามาในหัวใจของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยหันเหออกจากการละหมาดนี่คือสิ่งที่ชัยฏอนมันทำนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า วะอุดคิลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตนะและบรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย นะ ยันนาตินตัจรีมินตาติฮัลอันฮารุคอลิดีนาฟีฮา บิอิซนิร็อบบิฮิมนะ อัลลอฮ์บอกว่าคนที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายเนี่ยจะถูกนำให้เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์อันมากหลายซึ่งมีลำน้ำไหลสายเนี่ยไหลผ่านอยู่เบื้องล่างโดยพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลด้วยอนุมัติของพระเจ้าของพวกเขา นี่คือคำสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าสำหรับคนที่อีมาน แล้วก็กระทำความดีทั้งหลายนะครับคือศรัทธาและทำความดีนะละหมาดศรัทธาด้วยละหมาดด้วยถือศีลอดด้วยอ่านอัลกุรอานด้วยบริจาคด้วย นะครับทำอะไรทุกอย่างที่เป็นความดีเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลเรียกร้องเรานะเราทำเต็มกำลังความสามารถของเรา นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจถวายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลลอฮ์บอกว่าคนเหล่านี้อัลลอฮ์จะให้เขาเข้าในสวนสวรรค์อย่างมากหลายเลยนะซึ่งมีลำน้ำไหลสายไหลผ่านอยู่ด้านล่างแล้วก็พำนักแบบไหนพำนักอยู่อย่างถาวรนะไม่ใช่อยู่แค่ชั่วคราวนะอยู่ถาวรอยู่ตลอดไปเลยนะครับ ด้วยอนุมัติของพระเจ้าของพวกเขานะครับแล้วอัลลอฮ์บอกยังไงครับ อ่า ตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลาม การกล่าวคำนับการกล่าวคำทักทายของพวกเขานั้นนั่นก็คือ การให้สลามกันนะครับคือคำว่าสันติมาลาอิกะฮ์จะกล่าวทักทายพวกเขาด้วยกับการให้สลามนะครับพร้อมกับการให้เกียรตินะครับอย่างมากมายเหมาะสมกับชาวสวรรค์นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหยิบยกมานะครับบอกให้เรารู้เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานั้นได้ ได้ตระหนักแล้วก็ได้เชื่อมั่นในคำมั่นสัญญาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับแล้วก็อย่าได้ตกเป็นทาสของชัยฏอนอย่าได้คล้อยตามชัยฏอนนั่นเองนะครับเพราะสิ่งที่มันสัญญากับเราหรือบอกล่อลวงเรานั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่มันหลอกลวงเท่านั้นเองนะครับแต่คำสัญญาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นความจริงและเราก็จะได้รับนะครับในวันอาคิเราะห์นั่นเองครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์